มาช่วงนั้นก่อนเรามาตามข่าวสารในช่วงเย็นๆแบบนี้กันต่อนะครับ มีรายงานของจูดเบลลิงแฮมมาพูดถึงครับมีแฟนบอลเรอัลมาดริดส่วนหนึ่งครับจับตาดูสังเกตหัวไหล่จูดเบลลิงแฮมยังไม่หายขาดนะครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่าจูดเบลลิงแฮมสตาร์ของเรอัลมาดริดครับอาการบาดเจ็บที่ไหล่ของเขายังไม่หายดีหลังมีภาพที่แข้งเรอัลมาดริดหลายคนครับต้องมานวดที่หัวไหล่ภายหลังถูกเปลี่ยนตัวในเกมกับเอสปันยอน ดูเหมือนว่าการบาดเจ็บหัวไหล่หลุดที่เกิดขึ้นเมื่อฤดูกาลที่แล้วของจูดเนี่ยยังไม่หายเป็นปลิดทิ้งขณะที่ทางด้านของคาร์โล อันเชลติได้กล่าวว่าเขาไม่ได้กังวลกับปัญหานี้มากเท่าไหร่และเบลลิงแฮมก็ไม่กังวลเหมือนกัน ตามการรายงานของมาก้าครับบอกว่าฝ่ายแพทย์ของมาดริดเนี่ยแนะนำให้เบลลิงแฮมพักรักษาตัวไปอีก 2-3 วันแต่เบลลิงแฮมเนี่ยไม่สนใจคำแนะนำของแพทย์นะครับ เขามุ่งมั่นที่จะลงสนามต่อเนื่องจากต้องการกลับมาลงสนามให้ได้ 100% หลังจากต้องพักรักษาตัวไป1เดือนจากอาการบาดเจ็บที่เท้า แข้งวัย 21 ปีอย่างเบลลิงแฮมครับไม่มีความตั้งใจที่อยากจะพักรักษาอาการบาดเจ็บที่ไหล่ซึ่งเขาหลีกเลี่ยงการผ่าตัดมาโดยตลอดและอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า แฟนบอลมาดริดบางส่วน จับตามองจับตาสังเกตอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ของจูดเบลลิงแฮมนะเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วเขาเคยไหล่หลุดนะครับโอ้โหนั่นแหละครับก็เป็นปัญหา ที่ต้องมาตามในส่วนนี้ไป อ่ะตามข่าวสารของจูดเบลลิงแฮมกันแล้วครับมาดูข่าวสารของ เจดอนซานโชกันหน่อยครับมาที่เชลซีแล้ว ฟอร์มดีครับราศีจับ ทางด้านของโทซินนะครับอาดาราบิโอโยครับเชื่อว่าเจดอนซานโชอาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเชลซีในการประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ แข้งนักเตะเดอะปรับตัวอย่างซานโชนะครับทำแอสซิสต์ได้อีกครั้งในเกมแรกที่เขาลงสนามให้กับสโมสรก็เลยทำให้แฟนบอลเชลซีบางส่วนครับตะโกนเรียกชื่อเขาภายหลังในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังนะจากโชว์ฟอร์มที่เก่งนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แข้งวัย 24 ปีอย่างซานโชนะครับได้รับคำชมอย่างมากทั้งในเรื่องของการมีส่วนร่วมกับการทำประตูของเชลซีรวมไปถึงการเล่นเกมรับ ทางด้านของโทซินครับก็เชื่อมั่นว่าซานโชที่ย้ายมาจากแมนยูเนี่ยจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอว่าสามารถเป็นนักเตะคนสำคัญให้กับเชลซีได้หลังจากที่เขาต้องผ่านเวลาที่มันยากลำบากมากๆในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมา ทางด้านของโทซินนะครับได้กล่าวถึงเจดอนซานโชเขาบอกว่า เขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปมาโดยตลอด คุณคงเห็นได้ว่าเขาเก่งแค่ไหนเมื่อเขาได้ลงสนามและได้ลงสนาม เขาจะนำองค์ประกอบอื่นๆมาสู่ทีมของเราเราโชคดีมากที่มีเขาอยู่ในทีม อันนี้ก็คือสิ่งที่โทซินอดาราบิโอโยนะครับได้ชื่นชมเจดอนซานโชว่าอาจจะกลายเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเชลซีในการประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ก็ได้ นะครับโอ้โห ก็ต้องเอาใจช่วยแหละครับเพราะเป็นนักเตะอีกคนที่ค่อนข้างจะต้องปรับตัว เพิ่งย้ายมาอยู่กับเชลซีแบบยืมตัวนะครับแต่ถ้าเล่นไปเล่นมาเล่นดีเงี้ยความมั่นใจดีเต็มเปี่ยม ทุกอย่างมันอาจจะลงตัวก็ได้ นะทุกอย่างมันอาจจะลงตัวก็ได้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดนะเพราะว่า เขาเองก็ต้องสู้แล้วก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่อยู่กับแมนยูมา ทั้งเรื่องนอกสนามรวมไปถึงฟอร์มการเล่นในสนามแล้วก็อาการบาดเจ็บด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ซานโชเนี่ยไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บเท่าไหร่ครับจะเป็นเรื่องปัญหากับโค้ชหรือว่าเรื่องนอกสนามมากกว่า นะครับผม เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของมิเกลอาร์เตต้ากันหน่อยครับโอ้โหก็โดนเหล่ากูรูสับนะครับสำหรับอาร์เตต้า ขอให้มีคลาสหน่อยนะครับโอ้โหรอยคีนล่าสุดอัดมิเกลอาร์เตต้าครับวิจารณ์ผู้ตัดสินที่ไล่ทรอซานะครับ รอยคีนครับโจมตีมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลครับหลังออกมาวิจารณ์หลังเกมกรณีที่ผู้ตัดสินอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ตัดสินใจไล่เลนโดทรอซาออกจากสนามในเกมที่เสมอกับแมนซีเมื่อคืน 2-2 เลนโดทรอซาได้รับใบเหลืองใบที่2ในช่วงครึ่งแรกครับจากการเตะบอลทิ้งซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกับเหตุการณ์ที่ดิแคนไรท์โดนไล่ออกจากสนามในเกมกับไบรตันเมื่อต้นเดือนนี้ ในการให้สัมภาษณ์หลังเกมกับ Sky Sports ครับทางด้านของมิเกล อาร์เตต้าได้กล่าวถึงความไม่สอดคล้องกันในการตัดสินใจของโอลิเวอร์หลังจากที่เจเรมี่โดคูปีกของแมนซิไม่ได้รับใบเหลืองทั้งที่ดูเหมือนจะทำให้เกมล่าช้าด้วยการเตะบอลทิ้งเหมือนกันสำหรับโดกูนะครับ ทางด้านของรอยคีนครับกูรูของ Sky Sports ได้กล่าวถึงบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าโดยเชื่อว่าความผิดหวังของอาร์เตต้านั้นเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับ รอยคีนก็เปิดใจเลยบอกว่า ผู้จัดการทีมออกมาพูดทุกสัปดาห์ว่าการตัดสินในทุกครั้งไม่เป็นผลดีกับพวกเขา พวกเขาแค่ออกมายอมรับมันซะ ลึกๆแล้วเขาจะพอใจกับคะแนน1แต้มและเขาเป็นผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนะแสดงให้เห็นถึงความมีระดับหน่อยสิ เขาอาจจะโดนใบแดงแน่ๆแต่เราต้องตอบสนองให้ดีและเดินหน้าเล่นเกมต่อไป จบกันแค่นี้เลิกคิดถึงเรื่องนั้นได้แล้วก้าวต่อไปแสดงให้เห็นถึงความมีระดับหน่อยมิเกล อาร์เตต้า ทางด้านของรอยคีนะครับกล่าวว่าความไม่พอใจของอาร์เตต้าที่แสดงออกสะท้อนถึงแนวโน้มที่กว้างขึ้นของผู้จัดการทีมที่วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเบื่อหน่ายที่จะได้ยินนะครับ รอยคีนก็บอกเลยบอกว่า จะดีไหมถ้าหลังจบเกมผู้จัดการทีมจะออกมาพูดว่าใช่คุณรู้ไหมว่าเขาเสียใบเหลืองไปแบบโง่ๆผู้จัดการทีมทุกคนออกมาพูดแทบทุกสัปดาห์ว่าจังหวะนี้ไม่ใช่ฟาวล์ไม่ใช่เรื่องนี้หรือเกิดอะไรขึ้นเมื่อ5นาทีก่อนหน้านี้ แค่ออกมาและทำใจให้ใหญ่พอนักเตะทำเรื่องโง่ๆในสนามฟุตบอลแค่ออกมาแล้วแสดงชั้นเชิงสักหน่อยแล้วพูดว่าผู้ตัดสินมีโอกาสไล่เขาออกจากสนามเราผิดหวังแต่เราจะเดินหน้าต่อไป อันนี้คือสิ่งที่รอยคีนครับโจมตีมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลบอกว่าให้มีคลาสหน่อยในการ ให้สัมภาษณ์หลังเกมให้สัมภาษณ์กับสื่อนะพูดถึงการทำงานของผู้ตัดสินนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นชั่วข้ามคืนจนมาถึงวันนี้ครับโอ้โหมีหลายประเด็นมากๆครับโดนซวกโดนซากไปหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปตามข่าวสารของนักเตะคนนี้หน่อยครับโอ้โหถือว่าหลายทีมให้การจับจ้องนะครับ เรอัลมาดริดครับท้าแข่งกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้นะฮะในการแย่งดาวรุ่งของริเวอร์เพลทนะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับจาก TBR ฟุตบอลนะครับก็บอกว่าเรอัลมาดริดเปิดศึกอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ในการแย่งชิงตัวฟรังโกมาสตานตัวโนนะครับกองกลางของริเวอร์เพลทนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกวัย 17 ปีก้าวมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของริเวอร์เพลทเต็มตัวครับและมีโอกาสลงสนามบนเวทีลีกสูงสุดอาร์เจนตินาไป 14 เกม รวมถึงรายการโกปาริเบอร์ตาโดเรส 5 นัดนะครับ แล้วรายงานล่าสุดบอกว่าทีมใหญ่ในยุโรปจับตามองผลงานมาสตานตัวโนนะครับอย่างใกล้ชิดเลยโดยเฉพาะเรอัลมาดริดครับยอดทีมจากสเปนซึ่งพร้อมแข่งขันกับอาร์เซนอลแล้วก็เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ณตอนนี้ครับเรอัลมาดริดเนี่ยถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวกองกลางรายนี้ไปร่วมทีมแล้วอาร์เซนอลกับแมนซิตี้อาจจะไม่ยอมอยู่เฉยครับซึ่งทั้งสองคนคงหาทางพยายามเข้าหานักเตะให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ยังไงก็ตามครับมาสตานโตโน่นะครับอยากย้ายไปสเปนมากกว่ารวมถึงโอกาสทำงานร่วมกับคาร์โล อันเชลอตติยอดกุนซือชาวอิตาเลียนครับที่ยังมีสัญญากับถิ่นซานติโกเบร์นาเบลถึงกลางปี 2026 ก่อนหน้านี้แมนยูครับเคยถูกโยงกับดาวรุ่งอาร์เจนตินาแต่ตอนนี้กระแสเงียบหายไปและกลายเป็นเรอัลมาดริดครับกำลังมาแรงเลยที่มีข่าวกับทางฟรังโกมาสตานตัวโนนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับฟรังโกมาสตานตัวโนอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ลองดูครับว่าข่าวสารนี้จะมีความคืบหน้าไปไกลมากน้อยขนาดไหนนะครับอยากได้ตัวดาวรุ่งของ ทาง River Plate นะครับสำหรับเรอัลมาดริดแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลครับตอนนี้กลายเป็นมาดริดที่เป็นตัวเต็งในลายเซ็นของแข้งวัย 17 ปีรายนี้นะครับ ถือว่าเป็นข่าวสารที่เอามาอัปเดตให้ฟังในช่วงเย็นๆก่อน ก็ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย